เครื่องโคตรสวยเลย อ้าว อ้าว เฮ้ย พี่ดุ้งทำไมมันมันปิดไม่ได้อะ
ไอ้เหี้ยหัวกู
เอา
ไอ้สัส
โอ้แล้วเที่ยวขั้นเลยทำไมเนี่ย
กูดูเครื่องอยู่เออ
เออก็นึกว่าดูเสร็จแล้วโอ้ดีนะไม่เจ็บ
เหี้ย เจ็บ
สนับสนุนโดย Valino Try Thailand เสียคาแคร์
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
จิ๊กโก๋กิโลเดียวรายการท่องเที่ยวจะพาคุณไปซอกแซกเรื่องราวความซิ่งกับสองพิธีกรจอมซ่าผมริกกี้หกเก้า
ครับผมแชมป์เจ็ดร้อยครับ
ครับผมวันนี้ครับเราอยู่กันที่นี่เลยฮะ อี ซี ยู Shop
แน่นอนครับของดีบางพลีบางโฉลง
โอ้โห
ที่เนี่ยเป็นศูนย์รวมนะฮะของเทคโนโลยีเกี่ยวกับการขับเคลื่อนหลายๆอย่างอ่า
ครับ ใช่ นะฮะและนอกจากนั้นเขาก็ยังมีทำอะไรอีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวครับแต่ว่าวันนี้ครับเรามีนัดกันกับ
ดาราแต่ไม่ใช่ดาราที่เป็นคนนะ
เป็น เออ
เป็นดาราที่เป็นรถครับนี
ใช่แล้วฮะบ่อกได้เลยว่ารูปลักษณ์ของเขาเนี่ยเหมือนของผมเลย
อ่า
ใหญ่ยาวขนเยอะ
อ่ารถพ่วง
เอ อ ใช่รถกระบะ
อ๋อรถกระบะ
เอ อรถกระบะคันนี้นี่เขาบอกว่าโอ้โหสวยมาก
แล้วก็ทุกคนเคยเห็นในทีวีบ่อยๆดาราที่ว่านี่คือคันนี้ไปโชว์มาหลายประเทศแล้วแล้วก็โชว์อยู่ในรายการก็มาดิครับก็มาดิครับอ่านั่นแหละหลายคนเคยเห็นแล้วแต่วันนี้เราจะพามาเจาะเลยว่า
ๆอ่า เฮ้ ยครับ อ่ะ ครับผม
เจาะว่าอะไรวะ ผมไม่รู้รายละเอียดแม่งเยอะอะเอาว่า
เดี๋ยวไปดูเออเออเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าเขาแต่งอะไรไปบ้าง
อะไรที่เราจะเจาะเราจะซอกแซกเข้าไปทุกเรื่องของคันนี้เลยดีกว่า
ใช่ ครับผมอ่ะถ้าพร้อมแล้วจอดอยู่นั้นแล้วครับไปเลยฮะตามเลยครับ
เออ
อ่าและนี่ก็คือพระเอกของเราวันนี้ครับผม
แต่ว่าก่อนที่จะเราจะรู้เรื่องพระเอก
นะฮะ
ต้องบอกผู้ชมแบบนี้ว่าเป็นการกลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับพิธีกรรายการ
ครับผม
Sport Journey
เคยเคยไปเล่น
<laughs> นี่เลย
ๆ อยู่นิดนึง
ใช่แล้วนะฮะสวัสดีคุณดุ๊กด้วยครับ
สวัสดีครับพี่ดุ๊กสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ดุ๊กอีซียู Shop
ใช
ครับผม
หรือ่ว่าเมื่อก่อนนี่ฉายาดุ๊กออปชั่น
นี
นี
อืม่เปิด่บนหรือเปิดล่างพี่
<laughs> เปิดล่างเท่าไหร่นะ
พัน
โอ้พี่ดุ๊กนี่ตอนนี้ทำงานอยู่ที่ อี ซี ยู Shop
ครับผม
ตอนนี้ทำตำแหน่งอะไรครับ
ก็ดูพวกการตลาดทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยครับงานพี
อืม
อาร์ งานการตลาดทั้งหมดของ อี ซี ยู
อ่ อ่า
นี่ถามพี่ดุกเพิ่มนิดนึง อี ซี ยู เนี่ยทุกคนไม่ว่าในประเทศไทยหรือว่าในโลกนี้รู้จักอยู่แล้วว่าเรื่องของโด่งดังในเรื่องของกล่อง
เออ
อี ซี ยู ของรถยนต์
อ่า
ครับ
ครับ
แต่นอกจากกล่อง อี ซี ยู ตอนนี้เรามี
ครับ
ผลิตภัณฑ์อะไร
ผลิตภัณฑ์อะไรเพิ่มมาบ้างฮะ
อืม
อ่าถ้านอกจากกล่อง อี ซี ยู แล้วตอนนี้เราก็เริ่มไปทำพวกของ อี วี พวกพลังงานสะอาด อ่าล่าสุด
อืม
product ที่เพิ่งออกมาเลยก็จะเป็น อี วี to อี วี ครับก็คือเหมือนดึงไฟจากรถ อี วี หนึ่งคันไปชาร์จรถ อี วี อีกหนึ่งคัน
อ่
เฮ้ย
อ่าหรือดึงออกไปเป็นไฟบ้านก็ได้อะไร
า
อ๋
ประมาณนี้
อ่า
ใช่ครับแล้วจะมี
อ
ก็คือไม่ต้องรอชาร์จเครื่องเลยใช้ชาร์จรถกับรถเลย
ตู้ ใช่ใช่เหมือนแบบ รถคุณไปพังอยู่บนทางด่วนเงี้ย
เออ
ก็มีบริการเข้าไปเสียบชาร์จแล้วคุณก็ลงทางด่วนได้ไปหาปั๊มชาร์จต่ออืม
อ่าเออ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 นอกนอกจากนี้เรามีอะไรอีกครับ
ใช่ใช่ ก็มีพวกตู้ชาร์จ อี วี
ครับ
หลักๆครับแล้วก็เป็นพวกระบบควบคุมเกี่ยวกับ อี วี มอเตอร์คุมแบตเตอรี่อะไรพวกอย่างเงี้ยครับแล้วจะมีพวกโซลาร์เซลล์เราก็ทำ
อ
โซลาร์เซลล์ก็ทำ
ื มโอ้โหตอนนี้
อ่าฮะ
พลังงานเกี่ยวกับ
พลังงานแสงอาทิตย์
ใช่
พลังงาน
ใช่
แล้วก็ที่แตกต่างออกไปเลยก็มีทำ smart farm
smart farm นี่เป็นยังไงพี่
เออ
ก็คือเหมือนแบบทำระบบควบคุมฟาร์มอะครับให้มันมีอุณหภูมิว่าควรจะต้องใส่ปุ๋ยเท่าไหร่น้ำเท่าไหร่ตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
โอ้
ใช่ก็
สนใจไหมเราสนใจเออ
เป็นเกษตรซะแล้ว
ใช่เขาเอามาครับ
สนใจ smart
ผมก็ทำฟาร์มอยู่เหมือนกัน
ฟาฟาร์มอะไรฮะ
ฟาร์มระยำ
<laughs> ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
รายการนี้ไปกันได้ขนาดนี้เลย
ไปกันได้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 นี่ก็คือ
แล้วก็มีนอกจากฟาร์ม
เออ
ก็มี simulator ด้วยนี่ใช่ไหม
อ่ามีมีมีซิมด้วยครับซิมก็จะมีทั้งเป็นเอ่อรถแข่ง
เออ
อ่ารถแข่ง
อ่าแล้วก็จะมีเครื่องบิน
รถแข่งเคยเห็นบ่อย
ใช่
แต่เครื่องบินนี้
เครื่องบิน
ใช่ก็คือเหมือนใช้สอนขับเครื่องบินได้
อ่า
เรียนขับเครื่องบินได้แล้วก็สามารถรู้ว่าถ้าเกิดบนแผงหน้าปัดเครื่องบินนะครับไฟอันนี้ขึ้นอะไรคือเสียเราสามารถที่จะเรียนรู้ในการซ่อมแซม
อ่า ก็คือมาเรียนได้ที่ อี ซี ยู Shop เลย
ใช่ครับที่เชียงใหม่
อ๋อเปิดสอนเปิดให้เรียนด้วย
เอ่อกำลังจะเปิดสอนครับมันเป็นโปรเจกต์ที่มหาลัยมาให้เราช่วยทำให้เพื่อสอนนักเรียนอะไร
อ๋อใครสนใจนี่คือไปเรียนได้ไปสดไปดูได้ที่ อี ซี ยู Shop เชียงใหม่
ใช่ครับที่เชียงใหม่
อ่าเรามีสองหลักๆมีอยู่สองสาขาใช่ไหมครับ
หลักๆมีสองที่ครับมีที่นี่จะเป็นที่กระจายสินค้าที่
อืม
dealer ที่บริการติดตั้งและที่นู่นก็จะเป็นที่วิจัยเป็นโรงงานผลิตเราเพิ่งทำเสร็จก็จะเป็นเหมือนคาเฟ่ให้เด็กกับพ่อแม่มาแต่ก็มาสามารถมาเรียนรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีได้อยู่ที่นั่นทั้งหมดแล้วก็จะมี
อืม อ
อ๋อ
รถื รถไฟ
ม
รถไฟที่เป็นรถไฟฟ้าครับ
อ่า
รอบบึงตัวเองไว้ให้คนมานั่งเล่นพาลูกพาอะไร
โอ้โห
แจ๋วอ่ะ
มาได้
คือล้ำสมัยมาก
เฮ้ยถ้ามีโอกาสน่าไปนะ
เออล้ำสมัยมาก
เรียนเชิญเรียนเชิญ
นะฮะอันนี้ก็คืออ่าผลิตภัณฑ์ของ อี ซี ยู Shop
ใช่ครับ
ใช่ที่สำคัญ
ซึ่ง
อี ซี ยู Shop นี่อ่าออกแบบและผลิตวิจัยโดยคนไทยครับ
อืม
ครับ
ท่านผู้ชม
ครับผม
อ่า
และหนึ่งในทีมวิจัยคิดค้นด้วยก็คืออ้าว
ทั้งหมด ไม่ใช่
โอ้นี่ชงมาหล่อ
เออช่วงมาเรา
ชงมาหล่อ
ไม่ใช่หลักๆก็จะ
อ่า
สมมติเราก็จะรู้ว่าอย่างปีเนี้ยเดือนเนี้ยลูกค้าอยากได้
อ่า
product อะไรเราก็จะคุยกับทางโรงงานว่าเราสามารถทำ
อ่า
product ประมาณนี้ออกมาเพื่อเสิร์ฟกลุ่มลูกค้าในช่วงนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
หรืออย่างเช่นกล่องตอนเนี้ยเราควรที่จะใส่อะไรเพิ่มเข้าไปลูกค้าต้องการอะไรเพิ่มก็มาคุยกันแล้วก็จะทำออกมาเป็นชิ้นงาน
อืม อ่
อืม
พูดถึง product ชิ้นแบบว่าโบแดงนี่
ใช่
อยู่ข้างหลังเราแล้ว
โบแดงไม่เท่าไหร่
สีแดงด้วย
เรียกว่าแดงทั้งคันดีกว่า
แดงด้วย
แดงทั้งคันเลย
ไม่ใช่เฉพาะโบคันนี้นี่ครับ
Toyota Hilux Revo ใช่ไหมฮะ
เออที่บอกว่าเป็นดารา
ใช่ครับ
เป็นดาราเลยคันนี้
คันนี้ไปโชว์มาหลายรายการนะนี่
เอ่อถ้ารายการทีวีก็จะมีก็มาดีครับแล้วก็จะมีพวก influ ที่เกี่ยวกับรถซิ่งกระบะทั่วประเทศ แล้วจะมีไปโชว์ตามงานหลักๆเลยจะเป็นงาน
อืม
Racing Mania ของ Toyota เองครับแล้วล่าสุดก็ไป บางแสนก็ไปมาแล้วก็มีไปสงขลาล่าสุดเนี่ยครับก็เพิ่งไป
โอ้โห
เขาชื่ออะไรครับ
ชื่อไอ้ยักษ์ครับ
อายักษ์
ยักษ์
ไอ้ยักษ์
อายักษ์อายักษ์อายักษ์
ไม่ต้องต่อนะ
ยักษ์มีเพชรนะฮะ
เอ่อถ้ามันอยู่ที่จังหวัดที่ไปด้วยครับ
ไฟหน้าเหมือนเพชรไง
เอ
คันนี้ก็คือมาตอนมาแรกๆนี่เป็นไงพี่นุ๊
อ
ตอนมาแรกๆก็ก็เป็น
กมา
Z Edition ธรรมดาเลยครับ
ธรรมดาเลย
เราก็มาจัดการคือนะเมื่อก่อนอ่ะมันจะมีเป็นรถคันนี้แหละมีโป่งแต่เล็กกว่านี้
อืม
อ่าเราก็ทำเป็นอีกรุ่นหนึ่งอีกเวอร์ชันหนึ่งแล้วพอตอนเนี้ยเราก็ทำใหม่เราก็เลยอยากให้มันใหญ่ให้มันซิ่งให้มันอะไรพวกนี้ครับเราก็เริ่มวางโปรเจกต์มาก่อนครับว่าเราอยากทำอะไร
อืม
อืม
อ๋องั้นก็คือมียักษ์ยักษ์หนึ่งคันนี้ก็เหมือนยักษ์สอง
คันนี้เป็นยักษ์สอง ใช่ใช่
อ่า
อืม เรามาชำแหละทีละชิ้นส่วนเลยดีกว่าไหม
ได้
ของรถคันนี้
ไขควง
เอาไขควงเอาจะเข้มาดิเออ
ถามก็พอเนี่ย
อะไร
ตัวประกอบเข้าไม่เหมือนเดิม
ผม
อย่าง
ข้องใจไอ้นี่เลยฮะสองอันนี้เทอร์โบ
ก็อาจจะเป็นเทอร์โบครับเป็นสามลูก
สามลูก
สามลูก
หายไปไหนลูกหนึ่ง
อยู่ข้างล่างอีกลูกหนึ่งครับ
ข้างล่าง
ข้างล่างในเครื่องพี่
อ๋อ
อ่าเปิดได้ครับ
เปิดให้ดูหน่อย โอ้โหนี่ฮะ ว้าว
เดี๋ยว
โอ
พี่แชมป์ช่วยยกยกออกเลยก็ได้ครับ
้ย
ยกออกได้เลยเหรอ
ยกได้เลยเหรอ
ได้เลยครับ
เฮ้ยทำไงอ่ะ
เนี่ยครับดันสุดแล้วก็ยก
ฮะ
เฮ้ยทุกคน
เฮ้ย
นี่
เฮ้ยแล้ว
ครั้งแรกกับการยกฝากระโปรง
แล้วแล้วมันไม่ไม่หนักเหรอ
มันเป็นฝาคาร์บอนพี่
เฮ้ย
เป็นฝาคาร์บอนแล้วก็เจาะ
เฮ้ยโอ้โห
เอ้ยเบาอ่ะ
เบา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 
เบาพี่ลองถือคนเดียวดิ
คนเดียวก็ไม่ไหวอ่ะวางวางก่อนอ่าวาง
ได้พี่แล้วก็วางได้เลยครับ
เฮ้ยอ๋อเวลาโชว์นี่รถปกติ
อืม
ถอดงี้ได้ปะเนี่ยพี่
จริงๆถ้าเป็น product ถอดฝากระโปรงนะครับมันมาจากพวกซีวิตสามประตูเขา
อ่า
อ่า
จะมีอ่าเสร็จปุ๊บอันเนี้ยเพิ่งทำเสร็จเมื่อสักสองสามอาทิตย์ที่แล้ว
อ่า
อ่าก็คือเราก็คุยกับร้านชื่อ Lucky Shop ครับว่าเฮ้ยเราอยากทำให้มันเหมือน Honda อย่างเงี้ย
เอออยากได้ฝากระโปรงเปิดอย่างงี้
คุณทำได้ไหม เขาหายไปประมาณเดือนหนึ่งเขาก็โทรมาใกล้เสร็จแล้วนะเราก็เอาถ้าเสร็จเมื่อไหร่เอามาส่งเลยพร้อมอะไรอย่างเงี้ย
เอ
เอ้ย
ก็คือ
เออ
อ
เป็นถอดตรงรุ่น
เดี๋ยวว่าเวลาถ้าแบบยิ่งรถแข่งนี่ยิ่งสำคัญเลยนะ
ใช่รถโชว์รถอะไรมัน
เออ
service ง่าย
ง่ายครับมัน
ฮะ
ใช่
ยกออกแล้วมันก็โชว์ได้เลยเลย
ฮะเอ้ย รถหายไปไหนเนี่ย
รถอยู่นู่น
อ๋อ อ๋อโอเคอ่า โอ้โหพอเปิดฝากระโปรงมาแล้วเจอแบบว่าขุมพลัง
นี่แป้งแป้ง
ต้องบอกเลยนี่อุ้
มี
เฮ้ย
ยของเล่นของเล่น
ลูกเล่น
เฮ้ย
ตุ้งเน่งตุ้งเน่ง
อ่าได้ได้ได้ เออ อ่า
มีไฟใต้ท้องอีกกับสวิตช์อีกที่
อ่าอ่าอ่าพอพอพอ
พังซะ
ฟิวขาดเออโอ้โหนี่เทอร์โบสามลูกนี่คือหนึ่งสองแล้วก็
แล้วก็ลูกนั้นเป็นลูกที่สามครับใช่
อ๋อนี่คือลูกที่สามทุกคน
ใช่ครับ
ก็คือสองลูกนี้ปั่นเข้าลูกนี้
เข้าลูกนั้นแล้วก็เข้ากันเลยใช่
นี่ถือว่าเป็นคันเดียวในประเทศไทยไหมที่เทอร์โบสามลูกแบบนี้
อืมถ้าเป็นทรงเนี้ยน่าจะคันเดียวตอนนี้คือปกติเทอร์โบเขาจะจะวางเรียงอยู่ฝั่งฝั่งไอเสีย
ตรงที่แบบโผล่ขึ้นมาใช่ไหม
อ่า
อ่าแต่เราเราไม่ชอบเราอยากให้มันดูเป็นเทอร์โบคู่สองอันโผล่มาจากฝากระโปรงอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันดูโหดมากนะ
ใช่
เออ
เราก็เลยอ่ะลองก็ปวดหัวกันอยู่นานนะครับกับร้านเม้งสั่งที่ทำให้ก็เราจะหลบท่อกันท่าไหนอะไรมุดยังไง
อ่
อ๋อ
วางแผนกันอยู่ระยะหนึ่งครับ
าเพราะว่ามันต้องมี มันต้องมีทางให้ท่อมันวิ่งมันเดินด้วยใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็เก็บสายไฟนี่ก็อีกนานอยู่เหมือนกันครับเพราะว่ามันสายไฟมันจะเยอะใช่ไหมครับแล้วพอเครื่องเรามันแน่นอย่างเงี้ยถ้าสายไฟมันเยอะอีกอ่ะมันจะกลายเป็นรก
ครับ อืม
อืม
อ่า
เราก็ต้องเก็บให้ได้เยอะที่สุดเพื่อที่จะให้มันดูไม่รกมาก
อืมอันนี้เป็นเครื่องอะไรครับ
เครื่อง จี ดี ครับ สองจุดสี่ เครื่องสองพันสี่
เครื่องเดิมของเขาคันนี้เลย
เครื่องเดิมของเขาเลยครับข้างในมีแค่ชุดแก้วาล์วแค่ชุดเดียวใช่ครับ
อืม
และแน่นอน หัวใจของเขากล่องก็คืออี
กล่องใช่อัลต้าบูทกล่องที่ขายกัน
ซี ยู Shop
กระหน่ำทั่วบ้านทั่วเมืองอยู่นะครับกล่องรถ
อืม
อืม
บ้านๆเนี่ยครับคุมได้
เร็วแรงไร้ควัน
ใช่ครับ
อ๋อโห
ตรงไหนยากสุดพี่เอาในเรื่องของเครื่องยนต์กัน
การตั้งท่าเทอร์โบของทั้งสองฝั่งให้ระยะมันความสูงมันใกล้กันมากที่สุดครับ
มัน อ่า
เพราะมันคือการสร้างหมดเลยเนี่ยครับถ้าพี่ลองมามุดดูตรงเนี้ยพี่จะเห็นว่ามันมีท่อมุดออกไปตรงนู้นอีก
อ่า
เพื่อไปกับเทอร์โบอีกลูกลูกนู้นอีก
เออ
โอ้โหมันเชื่อมโยงกันอยู่ตรงนู้นนะนะ
และด้านหน้าก็มาตรงนี้เออมันจะต้องหาทางลอดของท่อทั้งหมดเพื่อให้มันทำงานได้ครับ
อ๋อ
อืม
หาทางรอด
อืมเพราะว่าคือถ้าเกิดแค่วางเฉยๆขับไม่ได้อะมันจะกี่ลูกมันก็อัดเข้าไปได้พี่
อ่ะ
อ่าแต่เราต้องการให้มันขับได้เราก็ต้องหาทางที่ท่อมันจะ
อืม
ให้ท่อมันไป
รับกันได้ใช่ครับ
แบบนี้ให้มันองศาใกล้เคียงกัน
ใช่ครับหม้อน้ำเราก็ต้องเปลี่ยนให้มันเล็กเพราะว่ามันจะติดกับท่ออันนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อ๋
เราก็ทำให้มันเล็ก
อืมอื
อ
ม
คันนี้พอทำเสร็จแล้วเนี่ยคาดว่าประมาณกี่แรงม้าเนี่ย
น่าจะมีสักสามร้อยห้าสิบครับ
อืม
คือต้องบอกว่าพวกรถแบบนี้ครับที่เป็นเครื่องเทอร์โบประมาณอย่างเงี้ย
สำหรับรถกระบะนี่
อืม
มันไม่ใช่รถที่จะไปแข่ง
อ่า
อ่า
ม้ามันไม่ต้องเยอะมันเป็นรถสายโชว์
อ๋
สายโชว์
ซะมากกว่า
อ
ถ้าเกิดว่าเทอร์โบลูกอย่างนี้สักสองลูกจริงๆน่าจะมีสักแปดร้อยเจ็ดแปดร้อยถ้าเป็นรถแข่งนะใช่
แต่อันนี้เราทำแบบไว้สวยๆทำโชว์
ไว้โชว์สวยใช่ครับไปโชว์ไว้ให้มันเห็นแปลกๆหน่อยให้คนเขาเห็นอะไรของพวกคุณวะนี่อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออแต่มันว้าวไงมันว้าวมากคันนี้
อืมอืมอืมก็สะดุดตามาเลยเห็นมาตั้งแต่แรกไกลๆเลยแบบเอ้ยโอ้โหอะไรวะโผล่มาจากฝากระโปรงโอ้สุดยอด
ใช่
สวยสะดุดตาแต่ตรงนี้ครับ
ประมาณนี้
ข้างล่างนี่
อ่าสวยสะดุดตีน นี่เลย
<laughs> บัลลัมเทิม
มันเตี้ยมากพี่นุ๊ก
โอ้โห
ใช่ครับ
คันนี้เอาพูดถึงกับระบบช่วงล่างอ่ะพี่
ครับ
มันเตี้ยมันเตี้ยมัน
เออ
มันเตี้ยมากเลย
อันเนี้ยมันเป็นโช้คอัพมันชื่อแบรนด์ว่าเอ็กพอล่าครับคือเขาไม่ได้ทำถุงลมแต่เราไปบอกเขาว่าผมไม่อยากได้ถุงลม
อ่ะ
เอ้า
เขาก็อ้าวและอ่ะลองดูเดี๋ยวลองทำให้ดูว่ามันจะออกมาเป็นยังไงก็เนี่ยครับออกมาก็เป็นถุงลมใช้ได้
แล้วเขาก็ทำได้
แล้วก็มีเป็นระบบเป็นไฮดรอลิก
ก็มีโช้คอยู่เหมือนเดิมแล้วก็มีถุงลมเพิ่มเข้ามาแค่
อ๋
อ่
นั้นเองใใช่ขึ้นลง
หมายถึงเราขึ้น
สามารถขึ้นลงได้
ลงได้
ใช่ครับเพราะว่ารถเรามันเวลาเราจอดเราก็ต้องการให้มันเตี้ยๆใช่ไหมแล้วเวลาขนย้ายมันจะขึ้นเทรลเลอร์
อ่า
อ่า
ขึ้นสไลด์มันก็ลำบาก ก็ยกให้มันง่ายขึ้นเลย
ท่อนที่สะดุดตาที่สุดมั่ง part ของเขา
ครับ
ครับ
อ่าเรื่อง part
เออ
เดิมๆในชิ้นเนี้ย สองชิ้นเนี้ย
อันนี้อันนี้กับอันนี้เดิม
อันเนี้ยเดิมสองพันยี่สิบสี่ที่เหลือทำไปหมด <laughs> แล้วก็มีประตูที่เดิม
ไฟเดิมป่ะไฟเดิมป่ะพี่
ไฟเป็นตัวสองพันยี่สิบสี่ครับ
อ่า
ของของเดิมของเขา
ของเดิม Revo เลยครับสองพันยี่สิบสี่มันจะเป็นไฟนี้กระจังนี้กันชนนี้แล้ว
นอกนั้น
นอกนั้น
ทำใหม่หมด
โอ้โห
ใครคนออกแบบฮะ
ก็จะมีผมมีพี่อ้ามีน้องกราฟิก แล้วก็จะมีนักการไฟเบอร์ที่ที่รับโปรเจกต์นี้ให้เราครับช่วย
อ่า
อืม
กันทำลองทำออกมาให้ดูเป็นสเก็ตก่อนเฮ้ยน้าขอปรับตรงนี้นิดนึงโอเคพอเริ่มทรงเริ่มได้นะเขาเริ่มทำเป็นชิ้นจริงเข้าไปปรับอีกประมาณรอบสองรอบจบแล้วครับเสร็จ
เอ
โอ้ยไม่ทำเป็น
คือมัน
อ
ปีเลยเหรอพี่
สองเดือนครับเบ็ดเสร็จสองเดือน
ฮะ สองเดือน
ใช่ใช่พี่
กูทำเร็วนะ
ใช่แต่มันใช้รถสองคันเลยนะ
ใช้รถสองคันมา
ใช่เอามาทำเป็นคันเดียวใช่ครับ
ประกอบเป็นคันเดียว
ทำทำไมต้องสองคันสองคันยังไงพี่
คือด้วยความที่ตอนเราเริ่มทำอะครับโจทย์มันคือมันจะต้องไปโชว์ที่บางแสน
เออ อืม
เรามีเวลาอยู่สองเดือนถ้วนในการทำสองเดือนถ้วนๆเลยครับก็คือเอารถสองคันหนึ่งคันส่งไปทำท่อทำสายไฟทำเครื่อง
สองเดือน อ่
อ่
อีกหนึ่ง
า
าคันหนึ่งทำเครื่อง
คันส่งไปที่นาการเพื่อทำ part
ทำ part
อ่าแล้วก็เอาไอ้คันที่ทำเครื่องเนี่ยกลับมาแล้วก็รื้อทุกสิ่งอย่างเอากลับมาใส่ในรถอีกหนึ่งคันแล้วก็ wrap สติ๊กเกอร์
อ๋อ
เออ
อืมเพื่อให้เสร็จ
เพื่อความรวดเร็ว
ใช่
เออเพราะฉะนั้นถึงถึงว่าทำไมต้องใช้รถถึงสองคัน
อืม
ใช่
โหแล้วก็ทำเสร็จภายในสองเดือนต้องถือว่าเร็วมาก
ใช่ แทบจะโดนเขาถีบหน้ามาหลายอู่เหมือนกันแหละเพราะเวลามันมีเท่านี้จริงๆมันต้องโชว์แล้วอะไร
เออ
เออโอ้โหสองเดือนแล้วทำได้ขนาดนี้
เออเออเออ
ครับ
คือละเอียดทุกจุดผมไม่เห็นช่องว่างของรถคันนี้เลยนะ
นะ ดูดูมันมีอันนี้เป็นมีช่องแบบให้
ช่องระบายอากาศลูกกระแดะนิดนึงอะไรเงี้ย
ระบายอากาศ
ก็ใส่ลูกกระแดะเข้าไปหน่อยนึง
<laughs> มีลูกกระแดะด้วยเออ เออเออเออ
ก็จะมีลิ้นคาร์บอนแต่อันนี้อันนี้จะไม่ใช่คาร์บอนนะครับอันนี้จะเป็นไฟเบอร์แต่ชิ้นเนี้ยชิ้นนี้จะเป็นคาร์บอนทั้งหมดแล้ว
อืมแต่ ข้างล่างครับบัสอ่าข้างข้างหน้าด้วยใช่ไหมฮะ
อ่า ใช่เป็นคาร์บอนทั้งหมดแต่เราก็ wrap ให้มันเป็นสีแดงเพราะว่าเราไม่อยากให้คาร์บอนมันดูเยอะไปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อืม
กระจกเนี่ยก็เป็นคาร์บอนเราก็ wrap
อ่
อืม
เพราะกระจกเขาจะมี
า
part ที่เป็นขายเป็นชิ้นคาร์บอนเลย
อ๋อ
เดิมของรถมันถ้าผมจำไม่ผิดมันเป็นสีเงินแล้วสีเงินมันทำสีแล้วมันไม่ค่อยติดนะครับพวกโครเมียมเราก็
อ่า
อื
wrap เลย
ม
โอ้โหสุดยอด
อืมดูป่ะไล่ไปดูข้างหลัง
ดูด้านหลังอ่าด้านหลังเอ
โอ้ยอย่างนี้แล้วเติมน้ำมันได้เหรอเนี่ย
อ
ได้แต่ยากนิดนึง
เออ
แล้วมันต้องเข้าแง่งไงวะ
ใช่ มันมันด้วยความที่มันต้องใหญ่ขนาดนี้ครับ
อ่า
มันมาจากล้อ
อืม
อ่าคือล้อมันใหญ่ก็เลยต้องทำให้
ล้อมันใหญ่ ล้อเรา custom มาครับมันเป็น Wheelworks จำชื่อรุ่นไม่ได้ครับหน้ากว้างสิบเอ็ดนิ้วหลังกว้างสิบสองนิ้ว
เออ
อ่า
ส่วนด้านหน้าเนี่ยออฟเซ็ตลบห้าสิบเจ็ดด้านหลังแปดสิบเอ็ดลบแปดสิบเอ็ดคือมันจะยื่นแบบ
โอ้โห
ท่วมออกมาเลยครับ
นี่มันแทบจะแบบเป็นหลังล้อแล้วก็ยื่นออกมาหมดเลยเนี่ยดูดิ
ใช่ครับเนี่ยพี่
อืม
iPhone เลยอ่ะ
โอ้โห
อืมนี่ iPhone อะไรพี่
สิบสี่ Pro Max
เอ้ยเดี๋ยวดู iPhone สิบหกผมดีกว่า
อืม
อืม
<laughs>
จริงจริงไอ้เหี้ย
เออ
ลึกจัดครับใช่
อยากให้มันบานออกมาอย่างนี้
ใช่ครับใช่ครับเป็นโจทย์ที่เราวางอยู่แล้วแต่ทีนี้มันก็มาติด
อืมนี่ เบรก Nexter ครับ
เบรก Nexzter หน้าหลังครับ แล้วชุดโป่งเนี่ยปกติโป่งเขาจะครอบแค่ล้อ
อืม
เราก็เอ๊ะไหนๆมันจะใหญ่แล้วก็ไปมันยันไฟท้ายไปเลยดีกว่า
เออว่ะ
ไหลยาวมาเลย
ใช่ครับไหลยาวมาเลยมันก็แปลกดี
เออ
ก็คุยกับนาการว่าเออนะ ถ้าเราจะมากันถึงสุดเนี่ยน้าว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยน้าบอกก็เอาดีวะไหนๆก็ลองแล้วก็ลองไปให้สุดเลย
ไหนๆจะ ยาวก็ยาวให้สุดไปเลย
ไหนๆจะยาวก็ไปแม่งให้สุดเลยตอนแรกอะที่คุยกันไว้ว่าจะครอบไฟด้วยแต่มันเหลือมันมี texture ของไฟตรงเนี้ย
อ่า
เอาไว้เป็นลูกเล่นได้แล้วก็เก็บไว้ใช่
อ่าอ่าอ่าเอาไว้เป็นลูกเล่นมองข้างๆได้
ใช่แล้วตรงนี้เราก็เว้าเพื่อให้มันหลบโลโก้ แซด อะไรนิดๆหน่อยๆครับมันมีลูกเล่นนิดนึงอันนี้เป็นอลูชีตครับ
อ๋อ
เหมือนที่พวกรถแข่งเขาใช้กันครับพวกอลูชีต
อืม
ชิ้นนี้ฮะ
คาร์บอนครับ
นี่คาร์บอนเหมือนกัน
นี่ก็คาร์บอนใช่ครับ
อ๋ออ๋อ
โอ้โห
อันเนี้ย
นี่มันเป็นคาร์บอนที่เขาติดสีแดงไว้
เออ
ใช่ใช่
ไม่ใช่เป็นสีแดงแล้วมาติดสติกเกอร์คาร์บอนนะฮะ
ใช่มันเป็นคาร์บอนแล้วติดแดงให้เห็นแค่
เออ
เออ
ขอบๆว่ามันเป็นคาร์บอนนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ถ้าเป็นผมนะเป็นอย่างนี้
คอเคิร์นนี่ก็คาร์บอนเหมือนกันมั้ยเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่คาร์บอนนี่ขี้กาก
<laughs> ขี้ไข่
ขี้กาก
เออโอ้โหคาร์บอนเยอะนะคันนี้
ใช่ครับแล้วพอพอโจทย์นะครับท่อมันจะไปออกที่เทอร์โบตรงฝากระโปรงนะครับ
เออท่อมันออกข้างหลังแล้วข้างหลังก็ไม่เกี่ยวแล้ว
ทีเนี้ย diff หลังเราก็อลังไปเลย
แต่งได้เลย
ใช่เราก็ไม่ต้องกลัวท่อจะออกตรงไหนเราก็ใส่เลย
ใส่ได้เลยแล้วนี่คือมันคืออะไรอะครับเป็นช่องสำหรับอะไรอะ
ใช่ จริงๆถ้าตามหลักโทรศัพท์ก็คือการไล่ลมออกจากใต้ท้องรถนะครับ
เออ
อ่าแต่รถเราก็คงไม่ได้เร็วขนาดนั้นหรอกเราก็ทำเอาไว้เท่
แล้วก็ทำแบบเท่
แต่ก็คือก็ใช้งานได้จริง
ๆใช้งานได้จริงครับเราก็มีขับบ้างเพราะว่ารถถ้าเกิดจอดอย่างเดียวเดี๋ยวมันพังครับ
ๆอืม
แต่เราก็จะขับออกไปเนี่ยแถวออฟฟิศเราเนี่ยแหละครับ warm ยางบ้างอะไรให้มันวิ่งบ้างอะไร
โอ้น่าไปวอร์ม
ถ้าถ้ารถมันอยู่นะครับแต่ส่วนมากรถมันก็ไม่ค่อยอยู่หรอกครับคันนี้
เอาเอาไปออกรายการเอาไปออกงานซะส่วนใหญ่
ใช่เดี๋ยวเขาก็ยืมไปนู่นศูนย์บริการโตต้าครับ
อ่า
อืม
เขาก็จะดิวมาแล้ว week นี้เป็นของศูนย์นี้ week นี้เป็นของศูนย์นั้นอะไรเงี้ยเพื่อนำรถโชว์ไปโชว์ในศูนย์
อืมอืม
อ๋องี้ถ้าใครถ้าอยากได้คันนี้ไปโชว์ในงานมันเกิดแน่นอนก็ติดต่อพี่ดุกได้เลย
ใช่ติดต่อมาทางโตโยต้าก็ได้ครับเลยเขาก็ดิวมาหรือดิวมาที่ อี ซี ยู ก็ได้เดี๋ยวผมติดต่อกับโตโย
อ๋อ
อืม
ต้าให้เขาจะมีระบบในการจองรถของเขากันอยู่แล้ว
นี่แบตเราก็ย้ายมาข้างหลัง
แบตย้ายมาข้างหลังแล้วก็สร้าง roll bar
อ่า
ชิ้นนี้ขึ้นมาคือโจทย์เราอ่ะมันเริ่มมาจากเราอยากได้ข้างหลังนะครับ มันเลยลามไปยังข้างใน
อ่า
เออ
คือเราคิดว่าถ้าสร้างข้างหลังปุ๊บเนี่ยข้างในไม่มีอ่ะ
มันก็จะดูแปลง
มันจะดูแป่ งๆอ่าเราก็เลย
อ่า
ๆเพราะฉะนั้นเลยก็เลยต้อง
ข้างหลัง ลามข้างในด้วย
ดูข้างในกันสิ
เริ่มจากอันนี้
เริ่มจากอันนั้น
เริ่มจากไอ้ตัวนี้
ใช่แล้วเราก็เลือกชิ้นเล็กเพื่อให้ไซส์มันใกล้กัน
อ่านี่ roll bar ที่ ทำมารับกัน
ครับ ใช่ก็เป็น roll bar หกจุดสร้างขึ้นมา
อืมต่อยาวไปข้างหน้าเลย
ใช่ครับเป็นหกจุดแล้วก็จะมีเป็น
เบาะ bucket seat
เป็นเบาะคาร์บอนครับของเคปแมนราง Recaro แท้
โอ้โหพวงมาลัยอะครับ
อืม
พวงมาลัยเป็นเรา custom ครับเราให้ทางแบรนด์เอลิโวครับร่วมทำ custom ขึ้นมาก็คือเป็นชื่อเรา
อ๋อ อ๋อนี่มัน
อี
เป็น
ชอบ
ซียู
อะไรเงี้ยครับ
เลย
เออเป็นครบรอบ ยี่สิบ ปี เพราะว่าคันนี้มันทำตอนเราครบรอบ ยี่สิบ ปี
อ่
อ๋อ
ของ อี ซียู
า
Shop เราก็เลยใส่ลูกลงลูกเล่นอะไรครับก็จะมีเพิ่มพวกจออะไรเงี้ย
อ่าอ่านี่ดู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 มีจอมีจอมีจอ
เอ้ยนะ เฮ้ยจอเหมือนรถแข่งไงพี่
ใช่เป็นจอรถแข่งครับ
เออมีจอมีจอโอ้
เอา
ได้พวกช่องที่เหลือเราก็เหลืออะไรเราก็พยายามยัดเก็บเข้ารูไปให้หมดให้ไม่ให้มันรกที่สุดอะ
โห อื
คือเขาผสมผสานการแต่งกับของเดิมมาให้มันดูแบบไม่โดดไม่ไม่
ม
ใช่
แบบเกะกะตามาก
ใช่
อย่างหลายๆคนก็จะเห็น Defi หลายๆตัวอะไรเงี้ยแต่เราอะไม่ชอบอะไรที่มันเกะกะลูกตาเราก็เลยเหลือมันแค่นี้ตัวเดียวยอมแพงหน่อยแต่มันได้ครบเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืมมันก็บอกค่าต่างๆได้
อืม
ได้หมด
เหมือนกัน
ของเดิมถ้าปัดมันเป็นยังไงอะ
ใช่ครับ ก็เป็นหน้าปัดไมเข็มธรรมดาเนี่ยแหละครับพี่ลิก
อ๋ออยู่ข้างหลังแต่เราก็ไม่ต้องดูเลยดูจอนี้จบ
อยู่ข้างหลังครับ ไม่ดูดูจอนี้อย่างเดียวครับใช่อันนั้นเราดูแค่น้ำมันอย่างเดียวครับว่าจะหมดหรือยัง <laughs> ครับ
อย่างนี้เนี่ยทำครบขนาดนี้พี่
แบบเสร็จเออจบ
ใช้งบประมาณเท่าไหร่
ถ้าเฉพาะ everything ไม่รวมตัวรถผมว่าเฉียดล้าน มันมาล้านหนึ่งนะถ้ารวมตัวรถก็ประมาณแสนห้าแสนหกไปล้านห้าล้านหกครับ
รวมรถไหมพี่
ถ้ามองกับขับรถสปอร์ตกับขับรถแบบนี้แบบนี้เก๋กว่านะ
สปอร์ต
<laughs> เฮ้ยแบบนี้ก็เก๋
มาแต่แบบนี้มันเท่ไง
น่าจะราคาล้านห้าเออ
แต่จริงๆมันจะเป็นสปอร์ตก็ได้นะครับเพราะว่า Revo เขาก็มีตัวที่เป็นสองประตูไงพี่เป็น cab
เออ
มันก็เหลือสองประตูเป็นรถสปอร์ตแล้ว
เออ
เออใช่ใช่ใช่
เออ ใช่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 
รถสปอร์ตทันที
โอ้แล้วอย่าง part เนี่ยสมมติอยากได้เลยผมอยากได้แบบมี
ครับ
Revo อยู่แล้วเนี่ยอยากทำ part อย่างเงี้ยต้องติดต่อที่ไหนพี่ดุ
เอ่อถ้าอยากได้ part แบบนี้ครับอย่างแรกคุณต้องทำใจก่อนนะ
อืม
เพราะเราจะตัดรถคุณ
ตัดตัดเลย
ใช่ครับคือมันต้องตัดพวกชุดโป่งครับถ้าโป่งที่เล็กกว่านี้อีกสักนิดหนึ่งไม่ต้องตัดติดต่อไปที่เราหรือว่าจะติดต่อไปที่การไฟเบอร์เลยก็ได้
อืม อืมหรือจะเข้ามาดูตัวจริงของคัน
อืม
ก็ได้
นี้ก็ได้ที่นี่ซี
ใช่ครับใช่ครับ
ยู Shop
อยู่แทบตลอด
อ่ะ
นอกนั้นก็เหมือนเดิมหมด
ใช่ครับแล้วมีพวกสีเสือที่เราเลือกสีแล้วก็เนี่ยพวกลูกกระแดะนิดๆหน่อยๆที่เราเติมเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ เออเออ
เป็นรถ
มีอะไรที่เรามองข้ามไปบ้างไหมเมื่อกี้เราเดินรอบรถมา
ก็ไม่มีอะไรครับ
ก็ครบหมดนะ
พวกเครื่องก็ทั่วไปครับระบบน้ำมันก็ที่รถประมาณนี้ต้องมีทุกอย่างคลัตช์แต่งทุกอย่างมันก็ต้องมีหมดอยู่แล้วในรถ
อืม
step นี้
อืม น่าจะครบแล้วนะพี่ดุ๊กว่า
ครบแล้ว
ใช่ครับ
รายละเอียดของคันนี้อะไรอย่างเงี้ยใครที่อยากรู้จุดไหนที่เราไม่ได้พูดไปในวันนี้
อืม ครับ
มาดูที่นี่
ทุกช่องทางครับ ecu shop dot official
อืม
อ่า
ทุกทุกแพลตฟอร์มมีหมด
สนใจอยากปรึกษาสอบถามก็เข้ามาได้เลย
ได้ครับแล้วเอ่อแต่ขอเป็นก่อนทุ่มหนึ่งก็จะดีนะครับเพจผมนี่ฮอตเหลือเกินตีสามเนี่ยไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนกันเลยโอ้โหลูกค้าชัดเจนมากเลยกลุ่มไหน
ใช่ เอ่อนี่แหละครับก็เป็นผลงานของคนไทยแท้ๆนะครับไม่ว่าจะ
ครับ
ใช่
เป็นเรื่องของการตกแต่งสไตล์ที่เป็นไม่เคยเห็นเลย
อ่า ครับแล้วก็รายการจิ๊กโก๋กิโลเดียวก็พาไปดูแบบเบนซินมาเยอะแล้ววันนี้พามาดูดีเซล
นะ อ่า ใช่เพราะว่า มีแฟนๆรายการเราบอกว่าพี่ไปสายดีเซลบ้างวันนี้มาดีเซลแล้วและดีเซลที่เป็นดาราด้วยนี่
ครับ เออ ครับผม
นี่ถามพี่ดุ๊กอีกข้อหนึ่งเลยที่เขาบอกเร็วแรงไร้ควันนะ
ครับ
อี ซี ยู Shop อะพี่
ครับ
แล้วมีควันกับไม่มีควันมันมันแตกต่างไงกันพี่ถ้าไม่ไม่พูดถึงมลพิษนะมลพิษอะ
อ่าฮะ
อืม
ควันดำไม่ดีอยู่แล้ว
มันมันต้องต้องแยกเป็นอย่างนี้ครับว่าถ้าเป็นรถบ้านรถที่ใช้งานรถบ้านเลยเนี่ยไม่ต้องมีควันเร็วแรงอ่าฮะแต่ถ้าเกิดเป็นรถแข่งโอเคมันคือการทุก limit ของเครื่องยนต์ที่มันจะต้องใช้จริงๆในรถ drag อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็
อ่า
อืม
จะต้องมีควันเพราะมันมันเหมือนก๊อกน้ำเลยครับมันเหมือนเปิดสุดเลย
การอ่าเปิดเปิดสุดเลย
อ่
ใช่
มีการเผา
า
แต่ถ้าเป็นรถ
ผลาญ
รถบ้านอ่ะมันอยู่ที่เราจูนแล้ว
อืม
มันอยู่ที่ว่าเราอ่ะคนจูนนะครับเข้าใจกับเครื่องยนต์กับรถรุ่นนั้นหรือเปล่าว่าเราจะจูนยังไงให้มันได้แรงม้าที่สุดใน
อ่า
อืม
ปลอดภัยที่สุดแล้วไม่มีควัน
อ๋อ
ใช่
ควันมันก็คือเหมือนมันเผาไหม้ไม่ไม่หมดอะพี่
จริงๆควันนะครับให้คิดง่ายๆเลยถ้าพี่เห็นควันที่ออกให้พี่คิดเป็นเหรียญบาทเหรียญห้าเหรียญอะไรก็ได้
อ่า
มันเหมือนพี่เอาเงินไหลมันออกมาทั้งหมดมันคือน้ำมันส่วนเกินที่ไม่ได้ใช้ครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าเป็นเร็วแรงไร้ควันไอ้ที่มันอาจจะใช้ปริมาณเดียวกันในในการที่เหรียญมันออก
อ่า
ใช่
ไป
อืม
ใช่
แต่ว่าไอ้ควันนั้นน่ะมันเผาไหม้หมดมาเป็นแรงม้ามาเป็นกำลังให้รถถูกไหม
มันเผาไหม้หมด มันก็สมบูรณ์ใช่ครับและจริงๆอ่ะมันประหยัดขึ้นด้วย
เออ
อืม
พอเราเราเราได้ลองมาหมดแล้วครับ
อ่า
อ่า
ว่าการที่จูนแบบเนี้ยมันช่วยให้เรือประหยัดน้ำมัน
ประหยัดน้ำมัน
ครับ
ขึ้นด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเคอ่ะวันนี้ก็ได้ข้อมูลกันไปเยอะพอสมควรนะครับสำหรับ
สำหรับสายดีเซลจัดให้แล้วนะฮะ
ครับผม นะฮะต้องขอขอบคุณด้วยนะครับสำหรับ อี ซี ยู Shop
อ่
ครับ
ขอบคุณพี่ดุ๊กด้วยนะครับผม
าขอบคุณพี่ดุ๊กครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
วันนี้มาให้ความรู้แล้วก็มาแนะนำเจ้ายักษ์
ใช่ครับ
ยักษ์ไม่มีเพชร
ยักษ์สอง
ไม่เพชร <laughs> ไม่ไปจังหวัดเดียวคือไม่ไปเพชร
นะ
<laughs> ครับผม
แต่ยังไงก็ต้องครับขอบคุณนะครับผู้ที่นำพาเรามาทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ครับขอบคุณวาลิโนไทยไทยแลนด์ครับ
ครับผม ขอบคุณเสี่ยคาแคร์ด้วยนะคร
ขอบคุณครับและขัอบคุณท่านผู้ชมครับที่ติดตามชมรายการจิ๊กโก๋กิโลเดียวนะครับแล้วก็ไปติดตามพวกเราต่อว่าใน
บ ครับผม
อี พี หน้านะครับ
จะไปไหนกัน
หรือว่าอยากดูอะไรก็คอมเมนต์มาคุยกับพวกเราได้นะครับ
อ่ะ คอมเมนต์กันเข้ามา ครับผมวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับจะเจอกันใหม่ อี พี หน้าวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ